สวัสดีจ้า วันนี้พาน้องน้ำมนต์มาสวัสดีทักทายป้าลุงนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นอนเล่นรอแม่แต่7:30แม่ไปซักผ้าล้างขวดนม วันนี้แม่น้ำได้โอวัลตินร้อนๆ บ่ค่อยอันนั้นเด้อจ้ะ บ่ค่อยหิวข้าวอยากกินแต่มาม่า ไม่ร้อนเราก็ได้มาม่าต้ม เดี๋ยวขอกินมาม่าก่อนอย่าเพิ่งร้อง กับข้าวก็มีจะบ่อยาก อยากมาม่าจ้า อะไรแม่ให้หนูนอนร้องแต่7:30เนาะนานแล้วเนาะ เช้านี้มาม่ากับโอวัลติน อยากร้อน ตื่นมาตั้งแต่6:50มาพี่ไม้พี่มิ้นอาบน้ำแต่งตัวเพื่อนส่งพี่ไปโรงเรียนแล้วแม่ก็เลยขยำผายเพื่อน ลุกทำกับข้าวแต่เช้า สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องน้ำมนต์คนโก้ โอ้ต่อยมวย ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้ยอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องนะโอ้นอนนานแล้วเนาะ ชั่วโมงกว่าล่ะ ให้น้ำเพิ่มพลังก่อน เดี๋ยวไม่มีนมให้หนูกินนะ ครับผม สวัสดีครับผม ครับ แต่อยากนอนแล้วแหละตื่นนานหรอ ครับ แม่เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้ว แม่ไปเก็บแม่ไปเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว เอาเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อน เช็ดปากก่อนแป๊บนึงเด้อ ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วค่ะโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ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 มาแล้วครับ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  อยากมาเรียนนี่ อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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  แม่น้ำซดโอวัลตินร้อนๆก่อน เรารู้ไหมลูก เล่นนานแล้วเลยเชิงงอแง ทำแม่น้ำมาคุณหน่อยขอปีก่อน เนี่ยบอกป้าลุงที่เดี๋ยวเข้าเปก่อนนะครับ ไปเข้าเป เดี๋ยวบอกป้าลุงผมเข้าเปก่อนครับ ผมเข้าเปเอก่อนนะครับ ผมกินนมเยอะแล้วครับ ถ้าหิวอีกเดี๋ยวแม่น้ำให้กินอีกนะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับอ่ะทูจ้าป้าลุงก่อนสวัสดีครับป้าลุงเดี๋ยวผมลงเปก่อนนะครับโอเค โอเคครับลงเปก่อนครับป้าลุง อุ้ยร้อนมากวะเนี่ย เย้ อ่ะผมชอบแบบนี้ครับไม่ร้อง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  ให้แม่น้ำจ่อมเอาผ้าบางๆปิดมันร้อน ผมชอบแบบนี้ครับเดี๋ยวผมไปเอาพัดลมก่อนนะครับ ผมชอบแบบนี้ครับป้าลุง ผมชอบเอเอแบบนี้ครับ เดี๋ยวแม่น้ำเปิดพัดลมให้ผมก่อนครับร้อน เอ เอ เดี๋ยวกล่อมน้องน้ำมนต์นอนก่อนนะครับ กล่อมน้องน้ำมนต์นอนก่อน เอ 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 อยากนอนแล้วครับผม อยากนอนแล้วครับผม เอ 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 แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนต้องรีบเร่ง เอ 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 กินข้าววันไหนก็แทบจะบ่อิ่ม แทบจะบ่อิ่มเลยคนน้อยอยากนอนจ้า เห็นไหม โอ้ย นอนได้ป่าลุงเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ เอ เอ ครับผม เอ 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 อืม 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 เอ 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 นอน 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 แม่ไม่ได้ว่า เอ เอ น้องน้ำมนต์อยากนอนแล้วครับ เอ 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 อืมอืม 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 เอ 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 เอคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะป้าลุงเดี๋ยวแม่น้ำเอาน้องน้ำมนต์นอนก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ